จะพาทุกคนไปเที่ยวที่น้ำตกคลองน้ำไหลค่ะ ซึ่งน้ำตกคลองน้ำไหลเนี่ยนะเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติคลองลานนะคะ ทุกคน ถ้าใครไปเที่ยวคลองลานแล้วก็มาแวะที่น้ำตกคลองน้ำไหลกันนะคะ น้ำตกที่นี่นะจะบอกว่าตอนนี้คือสวยมากทุกคน เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนใช่ปะปริมาณน้ำตกก็คือแบบเยอะมากทุกคนแล้วไหลลงมาแบบเป็นชั้นสวยงามมากทุกคน และที่สำคัญนะ อากาศดีมากทุกคนมองน้ำตก แล้วก็มองแบบว่าป่าไม้เขียวๆที่ภายในอุทยานนะคะ ทุกคนรับรองว่าใครที่ชอบแบบว่ามากางเต็นท์นะ แนะนำเลยว่าส่วนใหญ่ที่นี่เขาก็จะมากางเต็นท์กันนะคะ และนอกจากกางเต็นท์แล้วนะทุกคนแบบบ้านพักเขาก็มีนะ สามารถที่จะติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าน้ำตกที่นี่นะ ใครต้องการฮีลใจหาธรรมชาติแบบนี้นะ มากับเราเลยจ้า มาเที่ยวที่นี่เลยน้ำตกคลองน้ำไหล ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะจ๊ะ